แล้วเงินน่ะไม่แม่นเจ้าค่ะมันใส่ไม่เป็น
มันมีใจ
มันมักม่วนไปเผลอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มันมีอะไรในโซเชียลฉัน search หาหมดอะ
แม่มาหากิน
อะไรที่มันแบบ อะไรบ้างแปลกๆฉันไม่เคยกินฉันก็ต้องลองนะ
กระดามากินนั่นน่ะ
นี่แม้นว่าใช้เงินไม่เป็นนะคือเขาไม่
โค้กนะมากินกินให้มันเบิดที่ดาเนี่ยมันเสียแล้วมันอื่นน่ะ
เขาใช้เงินในจำกัดเขาหูจัก
เอามันนี่
เก็บเงินนะ
เจ้าก็กิน
เอาก็ถามว่าโอมแม่จะไปหาไปเยี่ยมมันลูกเอา
เจ้ากินอย่าบอกว่าเจ้ากิน
อันจะกินอะไรปะลูกจะเอาอะไรเป็นของฝากไหม ขนมมั้งแม่
นะฮะมี1 นาที9 นาทีแล้วก็10 นาที
อยู่กรุงเทพประเทศทำให้แม่ซื้อขนมไปฝากปันเล็กหน่อยมันเลย
เขาน่าจะแบบว่า
10 นาที
เก็บเงินเหมือนลุงน่ะนะ
มันใส่บ่เป็นมันบ่มักใส่
เออนั่นแหละหูจักประหยัดแบบว่า
นี่เลย
ช่วยแม่เก็บเงินไม่เริ่มมีจำเป็นแล้วมีใช้น่ะนะ
เออมันบ่ใส่เลยประดาเลย
เราว่าเราย่านเราอันผ้าเกือบคมแบกล้มเราอะ
เอากับย่านถ้าลูกกัน บ่ได้กินหันกินนี่
ไปพึ่งมาตีก็ผ้าเกือบล้มจะบอกลูกข่อย
เริ่มมีจำเป็นมีใช้ใช้แต่เฉพาะอันที่จำเป็น เขามีใช้เงินฟุ่มเฟือย
มันที่เขามาให้นะขึ้นฮอดแม่ มันย่ำหัวงอกแล้วไผสิลกให้นะบีบว่าตัวขึ้นฮอดอีแม่เขามาให้มันก็ดี กับภาษาเวอร์แต่บักบิ๊กโลกงอกเฮอ
ได้มีอยู่บ่
มันไม่ได้มี
เออแค่นี้มีนะ
มันเป็นลูกลูกอันนี้ละลูกอ่อนลูกลาลูกพลแม่มานั่นละ
มันเคยได้แล้วอันนั้น
ปะ
ขึ้นฮอดแม่น่ะมันมีห้าวขึ้นฮอดแม่ดอก
เคยได้ละป้า
ขึ้นฮอดแม่น่ะมันละให้ อัน บางคนน่ะเนาะได้แม่ได้ลูกน้อยแฮงคิดทหารเลยเนาะ
บักแกก็ได้ลูกน้อยผมบักแกจะมันไม่ได้อันนั้นนะทุกแล้วมันก็มามันก็ให้ขึ้นฮอดซุ่มนี้เจ้าเหงาซื้อยอดอยู่บนเขา ถ้าเขาว่าอาทิตย์นึงกับไปเยี่ยมได้เขาว่านะ บักรัฐบาลอยู่เนาะลูกซิวนะบักซีแลน่ะเนาะ
โอ้ยบอกให้มัน
มันไม่ได้กระเทือมันไม่ได้เปลือ
โย มันบ่ย่านหยัง อันนั้นมันขาลุย
แมนมันไม่ได้ขึ้นหอดเพื่อมันนะ บักซีแลเนี่ยหูจะความบ่
มันจะความได้นั่นก็ได้
มันขายของนะเก่ง
เขาเล่นเก่งทุกคนเลยลูกหลาน เขาเพิงเขาต้อง
นั่นล่ะ
หาน
อะไร บ่
อันนี้นั่น
ไอ้บักซีแลเนี่ยหูจักความ แล้วนี่นั่นไม่ใช่ผ้าว่าแล้วโตบักซีแลมันหูจักหาเงินได้ไหนว่าซั่น
คุณจักที่ไหน เป็นผู้ใหญ่ที่ไหน
ที่แรกนี่เป็นลูกเพอ
ลูกซิว
ลูกที่เป็นลูก
อีซิวน่ะเป็นลูกไม่ลูกอันยายเบลยายเบลลุงพล
เออที่แรกเป็นหลาน
อ๋อ
เป็นล้านเป็นเลนแล้วเลนแต่ผู้พ้องยาผ้า
อืม
มันหูจักความบักซีแลน่ะเราว่ามันหาเงินเก่ง
ทั้งหลานทั้งเหลนเนาะ
คุณจะความแต่น้อย
หลานแล้วก็เลนแล้วก็หลานบ่เรื่องบ่อีอันเป็นสามคนอย่างว่าหลานเคยหลานชายหลานชาย
อืม อืม
เราได้เป็นนะลูกหลานเลนโลนไปโอ้เต็มมืออันเนี้ย
ไงมาแทนพาเสลิงเนี่ย
ยายา
ไปดูวะ
มันได้เจอฮัท
กลอมกลอมกลอม
มันได้
อันนี้
อยู่
เจอฮัทแล้วเปล่าเขาเป็น
เคยเจอ จำปาที่มันเคยเจออยู่จังที่เลยจำปา เจอจำปาได้นะมันจนตัวน้อยแล้ว
แล้วก็ซื้อโกโก้ก็ไหลมาไหลมาดอกฮัทโกโก้ไม่ได้ซื้อ มันยังไม่ได้มาตั้งแต่ที่นอน
เนี่ยพะเนี่ยซื้อผ้าห่มของมันนะ
เนาะ
ใช้ด่วนมาเดี๋ยวจะปิดแก๊สก่อน
สายด่วนมาเมื่อกี้
อืม
จากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่ ช่วยอุดหนุนช่วย ที่ครัวมาตลอดเนาะ
อืม
อืมค่ะ
คุณแม่เพชรสมรชัยพร
ครับ
กับคุณแม่สำราญชัยเดชที่ท่านไม่ได้โทรมาก็เพราะว่าท่านยุ่งกับงาน
เฮ้ยเข้าเฟรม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 
กับบ้าน
เร็ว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 
แล้วท่านก็บอกว่าเห็นเราน่ะเตรียมจะไปไหนกัน
เออ
ก็เลยว่าจะไป
แสดงว่าแกดูในไลฟ์สดอยู่เนาะ
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
ป้าจะไปเยี่ยมน้องนะน้องโอม
อ่ะ ชิดชิด
ครับ
เอออ่ะ
ก็เลยท่านก็เลยบอกฝาก ให้ป้าแตนไปเยี่ยมน้องโอม 1,000 บาท
ครับ
เออ
โอ
ขอบคุณคร
้ย
ขอบัคุณค่
บ
ขอบคุณแม่เพชรสมรค่ะ
ะ แล้วก็ หมูไก่ก็ท่านก็ให้เอามากินด้วยกันที่ครัวเหมือนเด
คิรับ
ม
อ๋อ
ให้ไปเอาเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเขามานู่นแหละค่อยไปเอาเพราะเราอยู่สามคนเราไม่ค่อยเท่าใดเรา
อืม
จ้า
จ้า
รอเพื่อนเพื่อนมาก่อนแล้ว
อืมอยู่
พอดีเรามา
ค่อยพากันไป
อยู่
ก็ไปเอาเกี่ยวข้าว
เอา
อยู่สามคนก็ไม่ค่อยเท่าใดดอก
พอดี
นะ
จ้ะ
เอามากินช่วงเราเกี่ยวข้าวพอดี
เอ
ไม่ก็ไป
นั่นแหละ
อ
เอาด้วยกัน
ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ
อุ้ย
ช่วงเกี่ยวข้าวเราจะไปเอาช่วงนั้น
เอ๊ะเดี๋ยว เสื้อสีมันแปลก
คือตอนแรกน่ะบอกป้าว่า
อืม
ข้าวมันสุกแล้วเราเกี่ยวก่อนนะป้าบอกอย่าพึ่ง
รอ
เดี๋ยวรอป้ามาก่อนข้าวมันสุก
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเลยเข้าเราเข้าเราไปเอา
ไม่
เออ
ช่วงที่ป้าไม่อยู่เราก็ไปหาปูหาปลาน้ำคอน
อ๋อ
อืม
ไปจกกับปูมากินก่อน
อืม
FC เชื่อไหมดาด้าเนี่ย ล้วงแบบไม่ต้องกลัวเลยว่ามันข้างในมันคืออะไร
แต่ระหว่างนั้นเวลาค่อยล้วงลงไปแล้วค่อยหยิบอะไรยาวๆน่ะค่อยจะโยนไปทางไหนก็ไม่รู้นะหลบได้หลบไปนะ
อ่ะ
เดี๋ยวขอสงสัยแป๊บหนึ่ง
ว่า
ทำไมเสื้อมันคนละสีเนี่ยวันนี้เนี่ย
อ่ะ
ค่อยก็ว่าวันนี้วันศุกร์นะ
เอออายะเปิดโชว์ว่าจะเปิดโชว์ก่อน
วันศุกร์ วันศุกร์แต่ใส่สีม่วงเนี่ยนะ
เออ อันนี้เรา
เพราะค่อยหนาวค่อยเลยใส่เสื้อแขนยาว
เออนี่
ใครก็ว่าวันศุกร์
อ๋อ
สีอะไรเนาะค่อยก็ไปหยิบสี
เออ
แต่ถ้าป้าที่บ้านอยู่นี่ป้าที่บ้านใส่ถูกอยู่นะแต่นี่
ม่วง
อ่าเดินทาง
เราจะเดินทางแล้วก็เลยใส่แบบนี้
เออไม่
เราก็เดินทางแต่เรา
ใส่สบายสบาย
ก็ยังอิงสีฟ้าอยู่นิดนึง
คุณแม่บอกว่าแอน
ค่ะ
อ่ะ
ลดอ้วนลดความอ้วนเหรอทำไมถึงสวยเห็นจ่อยลง
มาเข้ากล้องกับเขาสิ
ใช่ค่ะ
แม่
อ๋อลดความอ้วนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อดมื้อกินมื้อ
ใช่ค่ะอดมื้อคืนมื้อกินอดอยากกินอยากครับ
อ๋อ แม่ก็บอกว่าเสือทำไมหล่อจัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่อจริงด้วย
ขอแทนแม่หน่อยดิ
เอาขาดปุ๊เดี๋ยวขาดน้องเล็กโอ้โหขาดน้องเล็กน้องเล็กมาแล้วข่าวดีข่าวดี
แล้วฝากสวัสดีป้าไทยบ้านด้วยเด้อ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ข่าวดีแล้ว เออเออ
เข้าห้องน้ำมา
นั่น
โอ้ย
น้องเล็กมาไม่ทัน
ไปทำความสะอาดห้องน้ำเหรอ
นะปุ๊บมาพอดีก็คลิปนี้
ก่อนเดินทางไง
โอ้
ขอบคุณนะครับ
ว้าเร็วเร็วเร็ว
อ้าว
เร็วเร็วกล้องพี่แอนไม่เห็นยาชีนะนี่
อ่ะยาชีก็เข้ามา
เอ๊
เออ
ก็ค่อยเห็นไหมปุ๊
เดี๋ยวดูก่อน
ใครจะทำตัวน้อยๆนะ
ปุ๊ระวังระวังมาตีลังกานะปุ๊นะ
ไม่ตี รีไซเคิลใหม่กันนะ ดูกันนะ
ก็ค่อยรู้นะ
เออ
นั่นของป้าไทยบ้านก็ทุน
อ่ะ
เนี่ยเอามาตรงนี้ก็ได้
อ่ะปุ๊มาเร็วปั๊บปุ๊มา
ไปถึงร้านแม่คำใสพุ่น
นี่ ปุ๊เอามาตั้งตรงขาเจ้า
ไม่เดี๋ยว
ของค่อยก็สงสัยจะบ่เห็นคือกันนั่น
ก็ได้
ย่อลงไป
น่ะอยู่ลำหลังหมู่นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เห็นบ่เห็นบริเวณมันกว้าง
เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งพูดเพิ่งจาอะไรกันนะ
เอาจบไปแล้วนะปุ๊
จบไปแรกก็รีไซเคิลใหม่
เอา
เอาแล้ว
กอใหม่เหรอ
กอใหม่
เดี๋ยวค่อยไฮไลท์แล้วกัน
โซเฟอร์ยังไม่ออกมาเลย
อ่ะกอใหม่นะ FC เพราะว่าปุ๊เพิ่งมา
เฮ้ย
อ่ะปุ๊สูงปุ๊สูงยืนด้านหลังเลยปุ๊
ไฮไลท์ตรงไหนเนี่ย
นี่เขาจัดดู
สูง
เข้ามาเลย
ไว้แล้ว
อ๋อ
จากฟีหมดแล้ว
ไม่ต้องก็จัดไว้แล้วเอาพูดว่า
เออเออเอออ๋อ
อ่ะพูด
อะไร
อ่ะ
มาอะไร
ก็ข่าวดี
เออ
ว่า
แม่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะ ฝากให้ป้าน่ะไปเยี่ยมน้องโอม 1,000 บาท
ครับ
อืม
แล้วก็เพื่อนก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนอยู่ที่นาเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่า ช่วงนี้ท่านยุ่ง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 
ครับ
กับงานขาวดำก็เลยไม่มีเวลามา
อืม
ค่ะ
ทักทาย
จ้ะ
อืม
เพื่อนก็เลยวันนี้เห็นไลฟ์สดเตรียมอะไรกันท่านเพื่อนก็เลยโทรมาเมื่อกี้ที่ค่อยวิ่งออกไปเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่
อืม
อืม
เขาก็เลยวิ่งออกไปคุยกับเพื่อนเมื่อกี้สายด่วนมา
ค่ะ
นั่นแหละก็ขอบคุณนะคะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ครับ
แม่ผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
เพื่อนๆจะฝากอะไรฝากงานอะไรก็ฝากได้นะตอนนี้นะฝากเลยค่ะ
ใจบุญ ฝากเลยนะ
ฝากหมดเลย
จ้ะ <chuckles>
โอ้
ฝากรู้ปู่นะแล้วเขา
เรา เราไม่อยู่
นี่
จะมีคนเอาปู่ไป
เราไม่อยู่เสาร์อาทิตย์ฝากร้านกาแฟด้วย
มันเป็นคู่เสาร์อาทิตย์พอดีเนาะ
แต่ ถ้าค่อยไปนะค่อยจะฝากบุญเหลือบุญรอดมีบุญจำปีจำปาถัง
โอ้ ยเจ้าฝากเยอะเกิน
เออ
เงินถังทองแล้วก็นำโชคพารวยถ้าค่อยไปนะค่อยจะฝากเยอะ
เออ ใช่
เอ้ย
เลยนะ
ใช่
งั้นก็ดีแล้วที่ต้อง
แม่
เออ
อยู่
ดามีของฝากเยอะเลยอ่ะ
เออเอา
หนูไม่มีอะไรฝากฝากดูห้องน้ำหน่อยนะ
เออ อ๋อได้
<chuckles>
กับลานปู่นะ
ค่ะ ดูซื้อๆได้ไปฝากดูนะไม่ได้ฝากให้ทำนะ
ฝากดูทำความสะอาดจุดธูปด้วยนะ
เออ
อย่าลืมล่ะ
ถ้าฝากอย่างเงี้ยขากลับก็ต้องซื้อของมาฝากนะ
ได้
เอองั้นไม่ฝาก <laughs>
เออ <laughs>
เรามีของจากกรุงเทพมาฝาก
อ่ะ โอเคขอบคุณคุณแม่เพชรสมรค่
ครับ
ขอบ
ะ
ผมขอบคุณครับ
คุณค่ะแม่เพชรสมรชัยพรแล้วคุณแม่สำราญชัยเดชก็ขอให้ท่าน
ค่ะ อ่ะสนุกสนานเมามอยกันก่อนเดินทาง FC อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่สำราญก็ขอให้หายไวๆเด้อสาธุ
จุดทูบบ่สัญญาณไปแซว
ก็ไปหาป้าอ้าว
เออ
ดูวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โห
ไปไปว่าถูกไปนอนจะถูก
เออ เอาแล้วบ่ของกินเอาแล้วบ่ติ๊บข้าวเอาแล้วบ่ ติ๊บข้าวติ๊บน้ำเอาแล้วบ่
เอาขึ้นแล้ว
ติ๊บข้าวเอาแล้วบ่
ไปจนหอดน้ำ
เออ อันนั้นเด้ของกินเด้เอาแล้วบ่
ไปถึงไหนไปถึงไหน
เออแล้วก็เอ้
พอเอาเสร็จจะพาน้ำมนต์ไปจุดธูป
ย ย่าย่าเดี๋ยวคือจะกอดย่าบ่
ได้นานแล้ว
เอ้ยมากอดย่า
อ่ะไป2-3 วันเอง
ไปสองมือ
เหมือนจะไปเรียนกรุงเทพเลยเนาะ เหมือนจะไปเรียนมหาลัยเลย
อันนั้นน้ำมนต์
ไป
น้ำมนต์
ไปไป
ไปขึ้นรถ
คน
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดี๋ยวเอาตอนที่ขึ้นจอด
ไปเพื่อน
นี่น้ำกัน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขาวๆแค่เพชรผมให้
แม่ก็เอามา
อ่ะก็คนเลยอ่ะ
เดินทางปลอดภัยกันจ้า
มันนั่งติดประตูแล้วว่าให้เดานั่งติดประตู
ไป
เอาแล้วบอกพริกได้ป่ะนี่
ร้านส้มตำ ร้าน
ไปย่างส้มตำ
เรามีข้าวเหนียวแล้วเราก็ไปสั่งแค่ส้มตำ
ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้ว
มาร้านกันย่างส้มตำเขาบอกอ่ะไปกินข้าวเช้าระหว่างทาง
ร้านก็ขอนแก่น
ขอนแก่นไปกินข้าวเช้าขอนแก่นนะลูกมันจะข้าวเช้าหรือลูกเอ้ย มันจะไปข้าวเที่ยง อ่ะโอเค
ไปเดินทางปลอดภัย
ค่ะ บ๊ายบายเออ
บ๊ายบายค่ะ
อุ้ย
โชคดีนะ
เดี๋ยว ฝาก
ฝากว่า
อะไรวะ
สโลสโลอะไรมีสโล
ไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเริ่มม้วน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 เดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยม้วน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 
เออ ว้าวปิดประตูแล้วนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ นี่นะคะป่าขึ้นรถแล้วนะคะ ก็ขอบารมีองค์ปู่นะคะจงปกปักรักษาคุ้มครองนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอให้เดิน
ว้าวบ่มีปากหยังบ่
ทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ
ฝากดูแลปู่ฝากจุดธูปด้วยนะ
จ้า
ค่ะ ให้เกี่ยวข้าวไว้ป้า
โอ้เกี่ยวเขาตอนนี้ก็มากทีหายกันแล้วเขียวปื้ออยู่
<laughs> มันมีอย่างเฮ็ดเด <laughs> ไปแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ
นี่ฮะ
ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ
ผู้อยู่ฮะ อันนี้ผู้อยู่ฮะท่านผู้ชมผู้อยู่ไปแล้ว
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ไปผู้อยู่
ไปแล้ว
ลงคลิปลงคลิป
กิ๊กๆนะคะ
อย่าบอกอะไรสดอีก
ป้าก็ออกเดินทางแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ